มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ช่วงนี้เราจับตาอะไรดีคะ
ไปเรื่องปมชั้น14นิดหน่อยนะครับเมื่อวานความเคลื่อนไหวน่าสนใจ
ค่ะ
นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
นะนายพลตำรวจโททวีสิน
ทวีสิน
นะให้ทนายความไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ค่ะ
ที่
กระทรวงสาธารณสุขโดยที่มีคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์มารับเรื่องเอาไว้
ใช่
หลายคนก็จับจ้องว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเกมที่จะยับยั้งคดีชั้น 14 หรือไม่
แล้วก็คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมได้โพสต์ในทันทีทันควันเลยนะ
เดี๋ยวเราจะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปคุยเพิ่มเติมนะคะ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องหมิวครับสวัสดีครับพี่สำราญท่านผู้ชมครับ
ครับผมจับสาระสำคัญแล้วเนี่ยนะโอ้คำร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยนะของคุณหมอทวีสินนี่ ทนายความบอกว่าเป็นข้อมูลเพิ่มใหม่
ค่ะ
นะมันประมาณว่าเป็นข้อมูลใหม่อะไรทำนองเนี้ยคุณหมออ่านดูแล้วนี่เนื้อใหญ่ใจความเป็นยังไงครับ
คือผมว่ามันแปลกมากนะฮะ
ค่ะ
ที่ผมต้องชี้เป็นประเด็นให้เป็นข้อสังเกตกับพี่น้องประชาชนว่าในเมื่ออนุสอบสวนของท่านอาจารย์อมรเปิดโอกาสให้คุณเต็มที่ในการเสนอข้อมูล ถ้าพี่สำราญกับน้องหมิวจำได้คือเขาให้เสนอสองรอบ
ใช่
ใช่
รอบแรกช่วงเดือนกลางๆเดือนมกราคม
ค่ะ
ปีที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็จนกระทั่งถึงปลายเดือนมีนากำลังจะสรุปก็กลับกลายไปว่าส่งมาเพิ่มอีก แล้วรอบหลังเพิ่มมาอีก300หน้าดังนั้นทำไมข้อมูลของคุณไม่ส่งให้กับคณะอนุทั้งหมดในเมื่ออนุเปิดโอกาสให้คุณเต็มที่แล้ว เรื่องนี้สำคัญนะฮะว่าทำไมคุณไม่ส่งทั้งหมด แล้วประเด็นที่น่าติดตามคือหรือว่าคุณจงใจปิดบังข้อมูลมีความไม่สุจริตในการส่งข้อมูลเรื่องนี้ก็สำคัญเพราะมันจะโยงไปเรื่องความผิดอาญาหรือแม้แต่ความผิดเรื่องวินัย
ครับ
แล้วผมว่าประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ รู้ได้ไงว่าข้อมูลที่คุณเสนอมาเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือข้อจริงๆ
อืม
เป็นข้อมูลปลอมหรือเปล่าเท็จหรือเปล่าแต่งขึ้นมาเองหรือเปล่า สิ่งที่ต้องโยงไปถึงรัฐมนตรีสาธารณสุขเลยว่าเอ๊ะท่านสมควรรับเรื่องนี้มาพิจารณาหรือไม่ ก็ในเมื่ออนุสอบสวนเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เต็มที่จนกระทั่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นผมคิดอย่างนี้ครับพี่ตำนานครับ
ครับ
พวกคุณฝ่ายเดียวกัน ผมพูดตรงๆอย่างนี้นะว่า แพทย์โรงพยาบาลตำรวจหรือแพทย์ผู้เกี่ยวข้องใช้อำนาจเพื่อช่วยเหลือนักการเมืองแล้วคุณก็ไปขออุทธรณ์หรือไปขอความเป็นธรรมจากนักการเมืองในระดับพรรคเดียวกันน่ะมันจะน่าเชื่อถือแค่ไหน
อืม
ดังนั้นองคาพยพผมมองว่านี่คือขบวนการ เพื่อสร้างความชอบธรรมที่จะยับยั้ง
ครับ
มติของแพทยสภานี่คือข้อสังเกตของผมครับ
อืม ดังนั้นเป็นไปได้ว่าคุณสมศักดิ์อาจจะมีการทบทวนมติของแพทยสภาอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ผมดูจังหวะก้าวเนี่ยมันจะนำไปสู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ
แต่ การที่เราเปิดประเด็นนี้ออกมาเขาอาจจะต้องคิดเอ๊ะประชาชนรู้ทันสังคมรู้ทัน
ค่ะ
ก็อาจจะคิดนะแต่ดูจากว่าก้าวการยื่นร้องต้องยอมรับว่าผมตรวจสอบกับทางแพทยสภาแพทยสภายังไม่ได้ส่งหนังสือ ไปยังที่กระทรวงสาธารณสุขเลย
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอทวีสินท่านจะรู้ได้ไงว่าท่านผิดอะไรตรงไหนที่จะมีข้อมูลใหม่อ่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะตามหลักแล้วมันเป็นความลับ
อืม
ท่านต้องยังไม่รู้ ท่านต้องไม่คือจะไปรู้ได้ไงว่าจะต้องเอาเอกสารใหม่ไปส่งให้กับรัฐมนตรี
เมื่อวานทนายบอกว่า
แต่ผมดูจังหวะก้าว
ดูตามข่าวมั้งคะคุณหมอ
คือตามข่าวก็เพียงรับรู้แค่ตัวเอง ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
แต่สำคัญคือเอกสารเรื่องข้อมูลใหม่ที่ไปเพิ่มทำไมจะต้องไปเพิ่มแต่แล้วคุณแอบไปรู้อะไรมาก่อนหรือเปล่า
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาต้องส่งเอกสารทั้งหมดให้กับอนุสอบสวน
ใน2รอบไปแล้วอะเนาะ
ทีนี้นี่โดยกรอบกฎหมายตามพรบเวชกรรมเนี่ยนะอำนาจของรัฐมนตรีนายกพิเศษเนี่ยนะ
ถูกต้อง
ทบทวนได้กว้างไกลขนาดไหนคุณหมอ
เท่าที่ผมอ่าน รายงานของอดีตท่านกรรมการแพทยสภาไปให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเขาจะวีโต้หรือยับยั้งเขาจะยับยั้งเพื่อเพิ่มโทษ
เหรอ
ไอ้ในเรื่องข้อเท็จจริงไม่เคยเข้าไปแทรกแซงเพราะมันเป็นเรื่องของผู้ประกอบวิชาชีพ และเขาใช้เวลาตรวจสอบโอนานนะคดีนี้ตรวจสอบเป็นปี
ค่ะ
คือเท่าที่ผมอ่านเนี่ย ที่กรรมการแพทยสภาเคยให้สัมภาษณ์มีแต่ลงโทษระดับกลางขอ รัฐมนตรีขอเฮ้ยอย่างเงี้ยมันต้องเพิ่มโทษให้หนักขึ้นอย่างเงี้ยโอเค มันสมเหตุสมผลแต่ถ้าจะมายับยั้งข้อเท็จจริงผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
เอาละสมม
แต่ดูเกมนี้ที่เขาเดินเพื่อยับยั้งข้อเท็จจริงนะ
ติว่าวีโต้จริงๆก็ต้องกลับมาที่แพทยสภาแล้วก็ยันกลับไปด้วยคะแนน
2 ใน 3
2 ใน 3 47 เสียงใช่ไหมคุณหมอ
ถูกต้องครับ2 ใน 3ของกรรมการทั้งหมดนะ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าต้องระดมกรรมการเยอะเลย แต่ผมว่ามันก็จะสนุกนะถ้ารัฐมนตรีสาธารณสุขยับยั้งนะมันจะเป็นครั้งแรกที่คุณยับยั้งข้อเท็จจริง
อืมนี่
โอ้ผมว่าสังคมคงจะคือฮาคงจะมันเยอะเลย
เมื่อวาน keyword ประโยคหนึ่งน้องหมิวคุณหมอ
ค่ะ
คุณเนี่ยคุณธนกฤษพยายามอธิบายแทนคุณหมอ ทวีสินนั่นบอกว่าการที่พิจารณาว่าผู้ป่วยวิกฤตหรือไม่ในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วผู้ป่วยอาจอาการดีขึ้นตามลำดับ จึงมองไม่ได้ว่าเป็นการพิจารณาจากข้อมูลการวินิจฉัยในช่วงนั้นทั้งหมด มันสร้างความกำกวมอย่างนี้คุณหมอ ใช่ไหม
คือประเด็นเนี้ยผมอ่านแล้วผมก็สะดุดนะผมตั้งคำถามกลับเลยว่าแล้วถ้าในช่วงนั้นคุณอาการดีขึ้นทำไมไม่ส่งกลับราชทัณฑ์
อ่า
มันจะย้อนแย้งทันทีเลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะคุณอยู่6 เดือนเหมือนคุณป่วยหนักตลอดคุณวิกฤตตลอด
อืม
แต่คำชี้แจงตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าช่วงนั้นอาการดีขึ้น แล้วทำไมคุณไม่ส่งกลับราชทัณฑ์นี่คือคำถามที่ต้องถามต่อ
มันย้อนแย้งว่างั้นเถอะ
มันย้อนแย้งทันทีถูกต้อง
อืม
คุณจะมาอ้างว่าช่วงนั้นบังเอิญดีขึ้นแล้ว การตรวจร่างกายต่างๆหรือ หลักฐานเชิงประจักษ์จึงไม่ได้บ่งบอกว่าวิกฤตอ้าวอย่างนี้ก็ต้องส่งกลับราชทัณฑ์สิ
หรือจะอ้างได้ไหมคะว่าเป็นโรคเฉพาะทางราชทัณฑ์ไม่ได้มีเครื่องมือในการรักษาเป็นการเฉพาะกังวลว่าส่งกลับมาเดี๋ยวป่วยวิกฤตอีกก็เลยให้อยู่ยาวๆฟังขึ้นไหม
อืม
ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าคนเป็นหมอจะรู้ดีว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นไซต์ที่ขยายได้
คะคุณหมอ
400-500 เตียง
ครับ
ไซต์เท่ากับโรงพยาบาลจังหวัดมีแพทย์ผู้ชำนาญเฉพาะทางแบ่งแยกเป็นแผนกสูสันอายุรกรรมเด็ก ออร์โธปิดิกแบ่งแยกเหมือนโรงพยาบาลจังหวัดเลยซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางพร้อมหมดอยู่แล้ว
อืม
ตามหลักแล้วคืนนั้นคุณต้องแวะราชทัณฑ์ก่อน เพราะว่าเขามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้รับมาตรฐาน
อืม
HA นะฮะซึ่งเป็นมาตรฐานระดับชาตินะ
อืม ฟังไม่ขึ้นเลยนะ
ฟังไม่ขึ้น <laughs> แล้วผมบอกให้เลยว่าก็แพทย์ที่โดนอ่ะเฮ้ยทำไมคุณเอาแต่แพทย์ศัลยกรรมประสาทผ่าตัดสมองมาดูแลคุณ
ค่ะ
แล้วตกลงคุณเป็นโรคอะไรกันแน่ เพราะคืนนั้นที่ไปคุณอ้างว่าเป็นโรคปัญหาเรื่องหัวใจแต่ทำไมเอาแพทย์ศัลยกรรมสมองเป็นคนดูแลคุณ
อา อืม
นี่โพสต์หลังสุดของคุณหมอวรงค์นะ
ค่ะ
ถ้าจนท.เจ้าหน้าที่จงใจไม่ให้ข้อมูล ที่ควรให้ตามหน้าที่หรือปิดบังเพื่อช่วยเหลือตนเอง มีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามม.157 และผิดวินัย ใช่ไหมคุณหมอ
ถูกต้องครับผมปรึกษานักกฎหมายแล้วก็เอาข้อกฎหมายมาให้ผมดู แล้วก็อธิบายให้ฟังเลยอย่างเงี้ยถ้าคุณมีเจตนาปกปิดข้อมูล
อ่า
หรือให้ข้อมูลที่ไม่สุจริต เท่ากับคุณปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สนุกเลยงานนี้เดี๋ยวมันจะพัวพันไปเยอะเลยฮะ รัฐมนตรีถ้าเล่นเกมไม่ถูกต้องนะคุณจะถูกดึงมาเล่นอยู่ในเกมนี้ด้วยจากที่คุณลอยอยู่ข้างบนนะคุณไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ถ้าคุณลงมาเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ผมว่ามันจะถูกพัวพันขยายไปเยอะไม่เป็นผลดีผมย้ำเตือน
อืม
อืม
มันจะพันไปถึงนายกด้วยไหมคะจริงๆนายกก็เป็นคนหนึ่งที่เคยขึ้นไปเยี่ยมต่อให้บอกว่ายังไม่ได้เป็นนายกตอนที่คุณทักษิณไปอยู่ที่ชั้น14ก็ตามอะค่ะคุณหมอ
ผมเชื่อว่าสุดท้ายต้องมีคนร้อง
ต้องมีคนร้องอืม
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อืมๆ
ผมเชื่อว่าจะมีคนร้องเพราะอย่าลืมว่า คดีของคุณทักษิณนะมันเป็นคดีที่ยาว
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะช่วง6 เดือนแรก6 เดือนหลังเนี่ยรู้สึกคุณอุ๊งอิ๊งมันเป็นนายกละ
อืม
งั้นยังไงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน
อืม
นั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะพัวพันท่านรัฐมนตรีแต่รัฐมนตรียุติธรรมมีความเสี่ยงสูงระดับหนึ่งนะ
เหรอ
อันดับหนึ่งเลยเพราะ120
อืม
วันนะต้องรายงาน
อืม
อย่าลืมว่ารายงานเนี่ยก็เท่ากับคุณต้องบริหารจัดการกำกับดูแลไม่ใช่รายงานแล้วไม่สนใจ อย่างนี้รายงานทำไมผมคุยกับนักกฎหมายเขาบอกชัดเจนว่าการเห็นชอบเป็นเรื่องของอธิบดีก็จริงแต่การที่รายงานรัฐมนตรีเพื่อกำกับดูแลแต่คุณปล่อยปละละเลยเพราะ มันกำลังเล่นเกมในการช่วยเหลือนักโทษกันเท่ากับว่าคุณมีความเสี่ยงสูง
อืม คือตามห้วงเวลานี่
และผมก็เชื่อว่า
ใช่
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญคุณหมอสรุปเลยครับ
คือผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะโยงไปถึงนายกนะยิ่งนายกยิ่งพูดแต่มันจะยิ่งผูกมัด
นายกเนี่ยคงจะมีคนร้องหลังจากที่ศาลวินิจฉัยแล้ว หรือว่าก่อนก็ได้
ผมเชื่อว่าคอยดูครับเดี๋ยวได้เห็น คนรองนายกเพราะคือเขาไม่มีความรู้แต่พูดไปเรื่อย
ครับครับ
ไม่มีความรู้ถ้าไม่พูดแต่จะดีกว่าแต่พูดไปเรื่อยแล้วยิ่งทำให้คนสับสนยิ่งมาอ้างว่าอะไรยืนยันว่า นายทักษิณป่วยเฮ้ยไม่มีใครว่านะเพราะคนแก่ทุกคนป่วยทุกคนแต่จะถามว่าจะต้องป่วยถึงขนาดต้องไปแอดมิทโรงพยาบาล ระดับศูนย์ใหญ่อย่างโรงพยาบาลตำรวจเหรอ
ครับครับ
อันนี้คือนี่คือสิ่งที่ คุณอุ๊งอิ๊งไม่เข้าใจนะ
ค่ะเอาละวันนี้สอบถามคุณหมอเท่านี้นะคะ
โอเคเดี๋ยว ต้องเกาะติดกันต่อคุณหมอครับกราบขอบพระคุณตามนี้ก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ พี่สำราญจะขีดเส้นอะไรหน่อยไหมคะ
ไป ก็ขีดเส้นต้องตามกันต่อแล้วครับ เดือนหน้าแล้วแป๊บเดียว
13 มิยอรอติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาของจับตาประเทศไทยแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ